สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการหาค่าต่างๆในวงจร DC โดยผ่านโปรแกรม MATLAB นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ Simulink ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกในโหมด Electrical โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มทำวงจรกันเลยนะครับ โดยโจทย์ที่เราได้มาเนี่ย ก็จะมี current source นะครับ เราก็เลือก current source ลงมา แล้วก็จาก Library Browser เนี่ย เราก็สามารถเลือก voltage source ลงมาได้ด้วย เราก็จะมีแหล่งจ่าย 2 แหล่งจ่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็ใส่ค่าความต่างศักย์โดยการดับเบิลคลิกที่ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนค่านะครับ โดยชื่อเนี่ยผมก็จะเลือกเปลี่ยนเป็นตามค่าความต่างศักย์แล้วก็จำนวนแอมแปร์นะครับที่เราใส่ค่าลงไป เพื่อให้รู้ว่าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ หลังจากนั้นครับเราก็เลือกความตัว resistor ลงมานะครับ ก็คือตัวต้านทาน แล้วก็ copy ลงมาครับ อันนี้ผมก็จะวางตามโจทย์ที่ได้รับมาจากอาจารย์นะครับ เวลาเราจะหมุนเนี่ยเราก็กด Ctrl R นะครับ Ctrl บวก R มันก็จะหมุนตัวอุปกรณ์ให้ ค่าบวกค่าลบนี้ก็ตั้งตามทางกระแสนะครับ แต่แล้วก็โจทย์ของผมก็ระบุมาแล้วว่าบวกกับลบหันไปฝั่งไหน ต่อมาครับอันนี้ผมลืมใส่ตัว voltage source ข้างบนนะครับ เข้ามาใส่เพิ่ม แล้วก็เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ใส่ค่า 2 โวลต์ลงไป อย่าลืมกด apply ด้วยนะครับ เวลาเปลี่ยนค่าครับ ตอนนี้เราก็ไล่เปลี่ยนชื่อตัวต้านทานแต่ละตัวตามจำนวนโอห์มที่เราใส่ลงไป ตัวนี้ก็ 3 โอห์มครับ 4 โอห์ม แล้วก็เราก็ลากสายไฟ ต่อกันนะครับ โดยการคลิกซ้ายแล้วก็ลากได้เลยครับ เชื่อมทุกจุดของอุปกรณ์เข้าด้วยกัน เนี่ยเราก็จะได้รูปวงจรนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เข้าที่โหมด Utility ครับ แล้วก็ ไปเอาตัว Server Configuration นะครับ ออกมาแล้วก็ เข้าไปที่ Electrical Element แล้วก็หยิบตัวสายดินออกมานะครับ เพราะว่าวงจรนี้จะต้องมีการ reference ไม่นั้นจะหาค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อตรงสายดินเป็นชื่อตัวเองนะครับ อันนี้ท่านอาจารย์กำหนดมา ชื่อจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามที่ เราเข้าใจได้ง่าย ต่อมาครับ เราต้องการวัดค่ากระแสนะครับ ก็เอาตัว current sensor ออกมาวัดค่าครับ เราก็ลบสายไฟเก่าทิ้งก่อน แล้วก็ ค่าบวกลบเนี่ย ขึ้นอยู่ค่าบวกลบของตัว วัดกระแสเนี่ยนะครับ เราก็จะหันตามโจทย์ที่กำหนดมานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติโจทย์ไม่ได้กำหนดมา เราก็ หันทิศทางไหนก็ได้ และถ้าค่ามันเป็นลบก็คือแสดงว่าจริงกระแสไหลทิศตรงกันข้ามกับที่เราวาง แต่โดยปกติ ฝั่งขั้วบวกก็จะ หันหา ขั้วบวกของตัวแหล่งจ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ Copy แล้วก็วางตาม โจทย์ที่ได้ แล้วก็ลากเส้นเชื่อม ขยับตัว 3 โอห์มนิดนึงครับ จะได้มีที่ วางง่ายๆ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับตามจำนวนแอมแปร์ที่เราใส่เข้าไป อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น i1 i2 นะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้ค่าออกมานะครับ ต่อมาครับเราต้องการวัดค่าความต่างศักย์นะครับแล้วก็หยิบ voltage sensor ออกมาครับออกมาจาก electrical sensor นะครับในหมวดหมู่ ของ library browser แล้วก็เชื่อม ขั้วบวกกับขั้วบวกของตัวต้านทาน เชื่อมขั้วลบของตัววัดความต่างศักย์กับขั้วลบของตัวต้านทานนะครับ บวกเชื่อมบวกลบเชื่อมลบ แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกตัวนะครับ อันนี้ก็ Copy ก็สามารถกด Ctrl C Ctrl V ในการ Copy แล้วก็ Paste ได้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมครับ ตั้งเป็น V1 V2 V3 ไล่ไปเรื่อยๆ ต่อมาครับเราก็ เอาตัว PS Simulink Converter นะครับ ก็คือตัวแปลง จากการวัด ให้มาแสดงออกที่ ตัว Display นะครับ การต่อสายก็จะต่อสายจากตัว PS Simulink นะครับ มาต่อที่ ตัวสามเหลี่ยมของตัววัดค่า ความต่างศักย์แล้วก็ตัววัดค่ากระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็ทำต่อเรื่อยๆครับ ต่อมาครับเราต้องการรู้ ค่าความต่างศักย์ตรงที่ตัวแหล่งจ่ายนะครับ 10 แอมแปร์ก็เอามาวัดคร่อมเลย ก็ต่อเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็วางแล้วก็ต่อสายไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะหมุนก็เลย กด Ctrl R นะครับ Ctrl บวก R มันก็จะหมุนให้ สามารถลากครอบหมุนทีละ2ตัวได้นะครับ แล้วเรากดรันนะครับ ค่าตัวเลขก็จะออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ การแนะนำการหาค่าต่างๆในวงจร DC นะครับ โดยใช้ MATLAB หรือ Simulink นะครับ